เอาละครับ และนี่ก็คือ Video กล้องหน้าของ iPhone 11 และ Pocophone F2 งั้นเราไปดูรีวิวกันเลยครับ กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องBurnCam อีกครั้งนะครับผมวันนี้แหมค่อนข้างจะลิ้นแข็งอะไรทีเดียว วันนี้จะเป็นคิวรีวิวของตัว Poco F2 Pro นะครับและก็ตัว iPhone 11ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะเหมาะสม เพราะว่าไอ้ตัวนี้เริ่มต้นราคาประมาณ 17,000เนาะแล้วก็ iPhone 11 เนี่ยแน่นอนละมันราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2 นิดๆ 20,000 กลางๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะสมที่จะนำมาเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 ตัวนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูสเปคของทั้งคู่กันก่อนเลยเนาะไปเลยครับ กลับมานะครับผมว่าสเปคของทั้งคู่เนี่ยแน่นอนหลายๆคนก็ตัดสินอะไรมากไม่ได้ มันเป็นแค่ตัวเลขนะ เราต้องมาดูประสิทธิภาพของมันจริงๆ เพราะอย่าลืมว่า iPhone เขาไม่เคยโม้เรื่องของตัวเลขหรือเรื่องของสเปคเลย ฝั่ง C band เนี่ยจะแรงโม้หรือแรงม้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภาพนิ่งกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับผม detail ผมว่าพอๆกันนะครับจะแตกต่างกันเรื่องของสีสันเท่านั้นเองนะ Poco F2 Pro เนี่ยอมแดงหน่อยๆ ส่วน iPhone จะติดไปทางอมเหลืองนิดๆ F2 Pro เนี่ยจะมี contrast ที่จัดกว่าเล็กน้อย ท้องฟ้าสีจะจัดกว่า แล้วก็ความสว่างเนี่ยจะมีความสว่างมากกว่าด้วยนะ ตรงนี้เหมือนเขาวัดแสงทุกอย่างที่เขาถ่ายภาพจะมีความสว่างขึ้นมาประมาณครึ่ง stop นะครับ iPhone 11 เนี่ยจะมีความคมแข็งมากกว่านะ เพราะว่าเขาจะมีการอัด diffusion เข้าไปด้วย มันจะทำให้ภาพมีความคมขึ้น BDR มี detail ที่ดีขึ้นด้วยซอฟต์แวร์ ส่วน F2 Pro เนี่ยจะมีความอ่อนนุ่มมากกว่า ก็คือเขาจะไม่ได้อัดความคมอัดซอฟต์แวร์อะไรเข้าไปจนดูแข็งมากจนเกินไป ตรงนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบทางของผมชอบภาพสไตล์แบบ Poco อ่ะชอบไม่ได้แบบแข็งมากชอบแบบนุ่มนวลแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆ ส่วนเลนส์ ultra wide เนี่ย iPhone 11 แน่นอนล่ะ กว้างกว่ามากเลยพอสมควร เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าในบรรดาสมาร์ทโฟนเรือธงต่างๆนานาเนี่ย iPhone น่าจะมีเลนส์ ultra wide ที่กว้างที่สุดแล้ว F2 Pro เนี่ยจะมี ultra wide ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเลนส์หลักมากๆ ก็คือมีความสีตรงนะระหว่างเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide เนี่ยค่อนข้างจะมีสีสันที่ค่อนข้างจะตรงอยู่ก็ไม่ค่อย diff กันมากมาย ตรงนี้ผมรู้สึกว่าทำมาได้ดีมากเลยทีเดียวนะจะเป็นบางภาพเท่านั้นแหละที่สีจะไม่ตรง อันนี้ก็มีบ้างนะ มันไม่ได้ตรงทุกภาพนะครับ บางภาพก็ตรง บางภาพก็ไม่ตรงนะ เพราะว่ามันแล้วแต่ AI มันแล้วแต่เจอสภาพแสงแบบไหนด้วย แล้วแต่ white balance ของมันด้วยนะ อาหารเนี่ยสีสันแทบจะเหมือนกันเลยนะ ดีทั้งคู่นะครับ จะต่างกันแค่ white balance เท่านั้นเอง ตรงนี้นะผมว่าเวลาเราถ่ายใกล้ๆเนี่ย F2 เนี่ยมันจะมีมิติละลายหลัง object ที่เราถ่ายเนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่านะ iPhone 11 จะมีความแบนนะครับ เพราะว่ามันอย่างว่าเซ็นเซอร์ไม่ได้ใหญ่ด้วยค่า f ก็ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็ iPhone จะเป็นประเภทที่เน้นชัดลึกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ส่วนตัวผมชอบ F2 Pro มากกว่า และ F2 Pro มีเลนส์ macro มาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง macro เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของโลกสมาร์ทโฟนจริงๆ เพราะว่า macro ของ Xiaomi เนี่ยแน่นอนละเขาเจ๋งกว่าค่ายอื่นเยอะพอสมควร เหมือนเขาเป็นผู้นำเรื่องของเลนส์ macro เลยด้วยซ้ำคือให้มาเนี่ยเป็น macro ได้แท้เลยนะครับ แล้วก็สามารถแบบเข้าใกล้ได้ใกล้จริงๆนะ แล้วก็detail ดีด้วยนะครับตรงนี้การถ่ายซูมภาพเนี่ย F2 Pro เนี่ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับเพราะว่าสามารถซูมได้ถึง 10 เท่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีเลนส์ tele มาให้ทั้งคู่ก็ตาม แต่ในเรื่องของเซลล์นะเซลล์ของตัวกล้องเนี่ยมันมีความละเอียดค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถึงสามารถซูมดิจิตอลเข้าไปได้ค่อนข้างเยอะ โดยที่มันไม่แตกเพราะว่ามันใหญ่อะเนาะภาพมันใหญ่ภาพมันมีความละเอียดเยอะมันก็สามารถซูมเข้าไปได้เยอะ 10 เท่าเลยนะ แต่ว่า iPhone 11 เนี่ยมันมีความละเอียดแค่ 12 ล้านถูกปะมันก็เลยสามารถซูมได้สุดได้แค่ 5 เท่า แล้ว iPhone 11 ตัวนี้ก็มันไม่ได้มีเลนส์ tele ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ต่อไปพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลละลายหลัง ตัดขอบได้ดีพอๆกันทั้งคู่เลย กล้องหน้าเนี่ยทำได้ดี ไม่ได้แตกต่างกัน มุมมอง F2 เนี่ยดีกว่านะมุมมอง
Okay.
F2 จะกว้างกว่า ส่วนเรื่องของการถ่ายโหมดกลางคืนนะเลนส์หลักของตัว iPhone เนี่ยจะมีมุมมองที่กว้างกว่านะการรวมภาพของ iPhone อย่างที่บอกเลยคือมันเร็วกว่าแน่นอน มันเหมือนกับ merge ภาพแค่วิเดียว 2 วิแล้วแต่สภาพแสงจริงๆ ซึ่ง iPhone เนี่ยถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆ เขาจะไม่ใช้โหมดกลางคืนในการ merge ภาพเลย เขาจะเน้นการ boost ISO ขึ้นเป็นหลักมากกว่า เพราะเขาไม่อยากให้คนต้องมาถือค้างรอ speed shutter อะไรนานๆนะครับตรงนี้ส่วนตัว F2 จะมีcontrast ที่จัดกว่า แล้วก็แหมนะผมว่ามันคนละสไตล์เลยนะครับของตัว Poco Phone F2 เหมือนจะพยายามที่จะลดไฮไลท์มากกว่า ไม่ได้ต้องการ boost ในส่วนมืดขึ้นมานะเพราะส่วนมืดเนี่ยมันมีความสว่างอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เขาถ้าจะไปถ่ายพวกแสงกลางคืนแสงไฟกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นแสงไฮไลท์มากกว่าที่มันหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะดึงไฮไลท์ลง แล้วก็ผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบนะ แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าการที่เราดึงไฮไลท์ลงมากเกินไป มันทำให้ภาพดูแบนดูไม่ค่อยมีมิตินะ ตรงนี้ผมอาจจะยกให้ iPhone สวยกว่าในมุมของผมนะครับในสถานที่ในลักษณะภาพแบบนี้นะ ทีนี้งาน Video เนี่ยผมค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ ตัว Poco F2 Pro เนี่ยมันสามารถอัดได้สูงสุดที่ 8K 30 เฟรมนะ แล้วดันมาประชันกับตัว iPhone 11 ที่เป็นเทพเรื่องของงาน Video อยู่แล้วด้วยเนี่ยแหม่นะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ 8K ของเขาเนี่ยอัดได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่มันแบบเจ๋งมาก มันคือมันได้เรื่องของความละเอียดก็จริง แต่ว่าเรื่องของการกันสั่นเรื่อง frame rate เรื่องโฟกัสคือไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยเพราะมันต้องกินพลังงานหรือ CPU มากพอสมควร แล้วก็อัดได้แค่ประมาณ 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับสำหรับ 8K นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ 4K 60 เฟรมที่มันสามารถทำได้เหมือนกันดีกว่าเนาะ 4K 60 เฟรม detail ไฟล์ใกล้เคียงกันมาก สีสันเนี่ยคนละโทนแน่นอนนะครับ F2 Pro จะติดอมชมพู iPhone จะติดไปทางอมเขียวเล็กน้อย 4K 60 เฟรมเนี่ย detail ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ iPhone จะกันสั่นได้ดีกว่านะ iPhone นี่เขากันสั่นดีด้วยแล้วก็ไม่ย้วยด้วยแล้วก็แบบคือเขาสมดุลทำซอฟต์แวร์มาค่อนข้างดีมากๆเลยนะส่วน 4K 30 เนี่ย iPhone จะมีความคมแข็งมากกว่า F2 Pro จะมีความอ่อนนุ่มกว่ากลางคืนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า iPhone มีความคมกว่ากันสั่นดีกว่าภาพก็ซ้อนน้อยกว่าด้วยอันนี้เราพูดกันตามตรงเลยนะว่า Video เนี่ยผมว่ามันก็ทำมาในจุดที่ดีในระดับหนึ่งของมันนะตัว Poco F2 Pro เนี่ยในราคานี้ผมว่ามันก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วแต่ถามว่าจะไปเทียบกับ iPhone ได้ไหมเนี่ยบอกตรงนี้เลยนะว่ายังสู้ iPhone ไม่ได้นะครับในหลาย ๆ ด้านนะ Full HD 60 เฟรม F2 Pro จะมีความมืดกว่าหน่อย Detail Frame Rate พอ ๆ กัน F2 Pro จะกันสั่นสู้ iPhone ไม่ได้อีกแล้วแม่ต้องยอมรับจริง ๆ นะว่า iPhone เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความละเอียดไหน ๆ เขาก็โหดจริง ๆ นะครับ Full HD 30 บ้างน่าจะเป็นความละเอียดที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้กันบ่อยนะครับเพราะว่าไฟล์ไม่ได้ใหญ่มากคุณภาพเพียงพอแล้วก็สามารถเอาไปทำต่อได้ง่ายไม่ต้องกินทรัพยากรของคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อะไรมากมายในการตัดต่อด้วย Full HD 30 detail พอๆกันโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่กลางคืนภาพจะซ้อนเยอะกว่า iPhone เหมือนเดิมอีกแล้วอันนี้เป็นจุดอ่อนที่ผมบอกเลยว่ามันเหมือนเป็น bug ของเขาที่ว่าคุณทำ EIS มายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือมันซ้อนเยอะเกินอ่ะผมว่ามันเยอะเกินไป Video ultra wide กันบ้างอัดได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 เนี่ยมันอัดได้ถึง
Okay.
4K 60 เฟรมมุมมองเนี่ย Video กว้างกว่าตัว F2 แน่นอน F2 Pro เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าอัด Ultra Wide ได้ถึง 4K 30 เฟรมนะแม่ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยส่วน iPhone เนี่ยจะไม่มีภาพซ้อนนะ detail ก็ดีกว่าด้วยนะในเลนส์ Ultra Wide กันสั่นพอๆกันเลย Video กล้องหน้าของทั้งคู่ถ่ายได้ไม่เหมือนกันนะอันนี้ต้องบอกก่อนตัว F2 Pro เนี่ยจะสามารถอัดได้ที่ Full HD นะมือถือ C band ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เท่านั้นแหละเนาะอัดได้เท่านี้เท่านั้นเลยนะไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะให้อัดแบบความละเอียดสูงๆในกล้องหน้ามาสักทีนะถ้าเกิดเขาให้มาเนี่ยผมว่า iPhone ก็ iPhone เถอะอาจจะมีหนาวเหมือนกันนะครับส่วน iPhone เนี่ยแน่นอนละไม่ต้องพูดถึงครับอัดได้ 4K 60 เฟรมอีกแล้วนะเทพ Video ของเรานะ F2 Pro เนี่ยจะมี contrast มีความคมแข็งมากกว่าในกล้องหน้าวัดแสงวุบวาบกว่าแน่นอนนะครับส่วนกันสั่นอาจจะสู้ iPhone ไม่ได้นะครับ Poco F2 มันไม่ได้มีขอบ EIS หรือกันสั่นในกล้องหน้ามาให้อยู่แล้วส่วน iPhone เนี่ยมีกันสั่นมาให้ผมว่ามันกันสั่นได้ดีอ่ะคือ iPhone อ่ะค่อนข้างจะทำ Video มาได้เสถียรทุกเลนส์ทุกความละเอียดทุกช่วงเลยแม่ตรงนี้เจ๋งมากๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าได้นำมาเปรียบเทียบเนาะเพราะว่าอย่างตัว iPhone เนี่ยเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันเป็นมาตรฐานในเรื่องของการถ่าย Video ส่วน F2 Pro เนี่ยเราก็อยากรู้ซึ่งหลายๆคนก็คงอยากรู้ว่าเฮ้ยในราคานี้นอกเหนือจากเรื่องของสเปค CPU เรื่องของเกมเรื่องจอเรื่องอะไรเราก็อยากรู้ว่าเรื่องกล้องเนี่ยมันจะสามารถไปขับเคี่ยวหรือว่ามันจะไต่ชั้นได้อยู่ในระดับไหนใช้ได้ประมาณไหนของเรือธงของตัวท็อปต่างๆนานานะครับก็ได้มาทำให้แล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะเดี๋ยวจะพยายามทยอยนะครับไล่ลงรูปให้นะเพราะว่าคือตอนนี้มือถือมันเยอะแค่ทำคลิปอย่างเดียวเนี่ยก็แทบจะไม่มีเวลาแล้วเพราะฉะนั้นให้เวลาผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำรูปลงเพจให้แล้วก็รีบแชร์รีบให้ทุกคนได้ดูกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ตามและสละเวลาดูขอบคุณที่สนับสนุนผม ทุกๆช่องทางกำลังใจของคุณเนี่ยมีค่ามากสำหรับช่องผม ช่องผมเนี่ยจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับทุกๆคนเป็นแรงกำลังใจให้ผมเลยสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ